สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ ตอนนี้อยู่กับผมในเกม Hero of the World อ่าเราก็มาคุณเต้ คุณเน็ต และคุณตันแนะนำตัวครับ
No point standing around.
ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณกัปตันครับคุณกัปตันโนมาร่าเลยครับ
ผมกัปตันครับ
Sounds like a plan.
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้ฮีโร่
No point standing around.
คุณคุณเน็ตเล่น Hammer Storm ฮะคุณอันนี้อะไรวะ คุณเต้เล่น Predator
In a blink of an arrow.
แล้วก็
คุณสเกลเขาจะไปกลางรู้สึก
คุณ คุณตันเล่นโซติสครับ
สเกลเข้าไปบนครับ
I.
โอเคนะครับผม
อ่าคุณสเกลเขางงอยู่ ครับอ่าไม่เป็นไรฮะ
In a blink of an arrow.
ตอนนี้ไม่รู้ฮะแต่นี้ชอบออกหวานนะมัน
โลหนึ่ง โลหนึ่งหรือเปล่าโลหนึ่งหรือเปล่ากัปตันโลหนึ่ง
เอาเลย
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักไปตีตีตีให้ไปตีแบบตอดให้แล้วกัปตันก็ขานก็คุมแล้วกูก็ตี
Sounds like a plan.
โอเคนะครับ
ตีแล้วกูก็โดดแล้วก็ตีตีตี
เออ
โอ้
จังหวะนี้ครับบวกแล้วครับข้างล่างครับ โอ้โห จังหวะนี้ยังอยู่ได้ไหมอยู่ไหมต่อแล้วครับเอ้ย อีกทีเดียวขออีกที
ไม่ตายไม่ตาย
อีกทีอีกที
มันไม่ตายอ่ะโฟนไม่ตายกูเอาไม่ได้กูเอาไม่ได้
อีกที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  อีกทีเฟล ครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ ไล่ไปแล้ว ไล่ไปแล้ว
I. Say my name.
มีนะฮะมีนะฮะมี ไหม
No point standing around.
เอ้ยว่าผิดว่าผิด
บอกแล้วสเกลมาหวาน
บอกแล้วสเกลมา
Sounds like a
ไอ้เหี้ย
ว่า
plan.
ไอ้มันหวาน โฟนไอ้มันมัน
What will You're not going in your last
ติแล้ว
ผมมาสเตอร์ฟอร์มีปะ
words.
เอ้ยว่าผิดว่าผิด
ผมมีผมมีมาสเตอร์ฟอร์ปะ
ไม่มีตายแล้ว
โอ้ไม่ไหว
ตาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ไหวป่ะ
โอ้โหตรงนี้ยังไง
เคลียร์ไม่ทันว่ะ
นะฮะเขามาเก็บครับ โอ้โหจังหวะนี้
กูต้องตันกูต้องตันตั้งแต่มันอยู่ในป้อม
พลาดครับ